ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบา อาจารย์ ธรรมสวัสดี ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ค่ะ วันนี้ดวงดีแชนแนลขอเสนอเรื่อง เทพเจ้าแห่งการประทานพร พร้อมวิธีบูชาอย่างไรให้สัมฤทธิ์ผล ค่ะ ก่อนอื่นก่อนจะรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ใครที่กำลังท้อ กำลังคิดว่าหนี้สินรุมเร้า ทำมาค้าขาย หรือทำอะไรไม่ขึ้น ลองมาสวดบทสวดบูชาพระแม่ลักษมี ประทานพรพร้อมวิธีบูชาอย่างไรให้สัมฤทธิ์ผล พระแม่ลักษมี หรือเทพีในศาสนาพราหมณ์ฮินดู เชื่อกันว่าเป็นผู้ประทานพรให้การงานมั่นคง มั่งคั่ง และสมหวังทางด้านของความรัก ทำให้คนส่วนใหญ่นิยมไปไหว้บูชาขอพร ซึ่งในการไหว้บูชาก็จะมีบทสวดหลากหลายรูปแบบ ทางเราจึงได้รวบรวมบทสวดพระแม่ลักษมีแบบย่อ และบทสวดบูชาอื่นๆ พร้อมวิธีไหว้ขอพรให้สัมฤทธิ์ผลมาฝากกัน สำหรับสายมูหรือผู้ที่ต้องการที่พึ่งทางใจ 1. คชรัศมี ปางหลักประทานพรในทุกด้าน 2. ธัญรัศมี ปางแห่งความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งในด้านการเกษตร 3. ธนรัศมี ปางแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยและทรัพย์สมบัติ 4. อธิรัศมี ปางแห่งความสำเร็จในการงานและการบุกเบิก 5. วิทยรัศมี หรืออิสวารยารัศมี ปางแห่งการให้โชคและสติปัญญา 6. วีระรัศมี ปางแห่งชัยชนะ พลังอำนาจและชื่อเสียง 7. วิชัยรัศมี หรือชัยรัศมี ปางแห่งชัยชนะและความแคล้วคลาด 8. สันทนรัศมี หรือสันตนรัศมี ปางแห่งครอบครัวและบุตร บทสวดพระแม่ลักษมีประทานพรแบบที่ 1 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะโมเม องค์พระแม่ลักษมี ผู้ศักดิ์สิทธิ์ ทีเปรูปะภานัง สักการะวันทะนังสุ ปัปพยันนัง โกชนานัง สะปะริวรานัง อุทังวะรัง อาคัสสันตุ ปะริพันชันตุ สัพพุติ หิตายะ สุขายะ สันติ อุเทวานัง เตปีทะมะเห อนุรักขันติ อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ มานิมามา ขอเชิญองค์พระแม่รัศมีได้โปรดรับเครื่องสังเวย อันพวกข้าพเจ้าได้จัดถวายสักการะแต่ท่าน ขอท่านได้โปรดรับอย่างมีความสุข เมื่อท่านได้เสวยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอได้โปรดกำจัดอุปสรรคทั้งหลาย ราชภัย โจรภัย อัคคีภัย และโรคภัยต่างๆ รวมทั้งทุกขเวทนาต่างๆ ขออย่าได้แผ่วพาน และในทุกกรณีที่มีปัญหาประการใด ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ชนะ และได้รับผลสำเร็จตามที่ข้าพเจ้าปรารถนาทุกประการ บทสวดพระแม่ลักษมีวัดแขกแบบที่สอง โอม ชะยะสีลักษมีมาตา ท่องสามจบ โอมสีลักษมิยะนะมะ ท่องสามจบ โอม มหารักษมิใหญ่นะโมนะมะ โอมวิษณุปียาใหญ่นะโมนะมะ โอมระนะประทาใหญ่นะโมนะมะ โอมวิสวาจะนันใหญ่นะโมนะมะ ยาเทวีสระวะภูเตชุรัศมีรูเปนะสัมสถิตานะมัตตัดใหญ่นะมัตตัดใหญ่นะมัตตัดใหญ่นะโมนะมะ บทสวดพระแม่รัศมีแบบย่อ โอมสีมหารัศมีเจ นะมะหา หรือโอมพระรัศมี อิทธิเทวะ เมตตัจจะ มหาราโภ ทุติยัมปิ พระรัศมี อิทธิเทวะ เมตตัญจะ มหาราโภ ตติยัมปิ พระรัศมี อิทธิเทวะ เมตตัญจะ มหาราโภ บทสวดพระแม่รัศมี8จบหรือ108จบ ท่องนะโม3จบ โอมชยศรีรัศมีมาตา บทสวดพระแม่รัศมีมี15บท บทที่1 อาทิรัศมี โอมอาทิรัศมี นะโมสเตสตุ ปะระพมมา สวะรูปินี ยะโสเทหิ ทะนัม เทหิ สระวะกะมามะสะจะ เทหิเม บทที่2 สันตนรัศมี โอม สันตนรัศมี นะโมสเตสตุ ปุตะเปาตระประทายินี ปุตะรานเทหิ ทะนัม เทหิ สระวะกะมามะสะจะ เทหิเม บทสวดที่ 3 วิทยรัศมี โอมวิทยรัศมี นะโมสเตสัตตุ พมมาวิทยาสวรูปินี วิทยัมเทหิกะรัมเทหิสระวะกะมามะสะจะเทหิเม บทที่ 4 ธนรัศมี โอมธนรัศมี นะโมสเตสัตตุสระวะทะริทะริยะนาสินีทะนัมเทหิสริยัมเทหิสระวะกะมามะสะจะเทหิเม บทที่ 5 ธัญรัศมี โอมธัญรัศมี นะโมสเตสัตตุสระวาภระณภูสิเต ธัญญัมเทหิทะนัมเทหิสระวะกะมามะสะจะเทหิเม บทที่ 6 เมธารัศมี โอมเมธารัศมี นะโมสเตสัตตุกาลีกะระมะสะนาสินีปะคะนามเทหิสริยัมเทหิสระวะกะมามะสะจะเทหิเม บทที่ 7 คชรัศมี โอมคชรัศมี นะโมสเตสัตตุสระวะเทวะสวรูปินีอสวัมจะโคกุรัมเทหิสระวะกะมามะสะจะเทหิเม บทที่ 8 วีระรัศมี โอมวีระรัศมี นะโมสเตสัตตุปะระสักติสวรูปินี วีระยัมเทหิพระรัมเทหิสระวะกะมามะสะจะเทหิเม บทที่ 9 ชัยรัศมี โอมชยรัศมี นะโมสเตสัตตุสระวะการยะชยประเทชยัมเทหิ สุภัมเทหิสระวะกะมามะสะจะเทหิเม บทที่ 10 ภาคยรัศมี โอมภาคยรัศมี นะโมสเตสัตตุ เสามังคะระยะ วิราระทะนีภะขยัมเทหิสริยัมเทหิสระวะกะมามะสะจะเทหิเม บทที่ 11 กีรติรัศมี โอมกีรติรัศมี นะโมสเตสัตตุ วิสนุวักกสะสตาระสติเต กีรติมเทหิสริยัมเทหิสระวะกะมามะสะจะเทหิเม บทที่ 12 อโรคยารัศมี โอม อโรคยารัศมี นะโมสเตสตุ สรวะโรคานิวารินี อายุระเทหิ สริยัมเทหิ สรวะกะมามะสะจะเทหิเม บทที่ 13 สิทธารัศมี โอม สิทธารัศมี นะโมสเตสตุ สรวะสิทธิปทายินี สิทธิมเทหิ สริยัมเทหิ สรวะกะมามะสะจะเทหิเม บทที่ 14 สุนทรีรัศมี โอม สุนทรียรัศมี นะโมสเตสตุ สรวะรังการะโสภิเต รูปัมเทหิ สริยัมเทหิ สรวะกะมามะสะจะเทหิเม บทที่ 15 สัมมราชรัศมี โอม สัมมราชยรัศมี นะโมสเตสตุ ภักติมุกติปทายนี โมกสัมเทหิ สริยัมเทหิ สรวะกะมามะสะจะเทหิเม วิธีบูชาพร้อมท่องบทสวดบูชาพระแม่รัศมีให้สำฤทธิ์ผล เตรียมของสำหรับบูชาดังนี้ ดอกบัวหรือดอกไม้สีชมพูแดง น้ำเปล่า น้ำอ้อย น้ำมะพร้าว หรือน้ำตาลสด แล้วแต่สะดวก นม ผลไม้ 5 ชนิด กำยาน หรือธูป 9 ดอก ท่องบทสวดจากนั้นให้ถวายของที่เตรียมมา ขอพรเรื่องที่ต้องการ โดยขอเพียงเรื่องเดียว ซึ่งหากท่องบทสวดพระแม่ลักษมี ขอความรัก ก็ให้ขอพรจากพระแม่ลักษมี โดยระบุชื่อนามสกุลอย่างชัดเจน จากนั้นให้ระบุลักษณะคนที่ต้องการมาเป็นคู่อย่างละเอียด เมื่อไหว้เสร็จให้เดินผ่านด้านหน้า เพื่อให้พระแม่ลักษมีเห็นเรา หากพรที่ขอสำเร็จผล ให้กลับมาไหว้บูชาอีกครั้ง ของสำหรับบูชาไม่ควรเป็นอาหารหรือขนมที่ทำจากเนื้อสัตว์หรือไข่ อีกทั้งยังมีความเชื่อที่ว่าหากจะให้สำเร็จผล ควรมีการแต่งกายโทนสีชมพูบานเย็นหรือสีแดง สวดบูชาพระแม่ลักษมีที่ใดได้บ้าง 1. เกสรวิลเลจชั้น 4 แยกราชประสงค์ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 2. เซ็นทรัลลาดพร้าว 3. วัดพระศรีมหาอุมาเทวี หรือวัดแขกเขตบางรัก 4. วัดวิษณุเขตสาทร 5. วัดเทพมนเทียนเสาชิงช้าเขตพระนคร ค่ะ เรื่องราวทั้งหมดอาจเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน แหล่งที่มาเนื้อหาข้อมูลที่นำมาตีแผ่เผยแพร่ให้กับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เพื่อเป็นธรรมทานมาณที่นี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยบำเพ็ญมา เกิดผลประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในศีลในธรรม ทุกคนทุกท่านด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ